สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับไปกับดวงและแม่หมอมู่หลานนะคะ วันนี้มาในหัวข้อปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยตัวคุณเองอยากบอกอะไรกับคุณเพื่อต้อนรับปีใหม่นะคะ แล้วก็นี่คือกองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วเรามาดูกันเลยนะคะ ที่กองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่งเนี่ยตัวคุณเองอยากบอกกับคุณว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ วางแผนนะคะ แล้วก็ลงทุนวางแผนชีวิตของตัวคุณเอง ดูแลชีวิตของตัวคุณเองเนี่ยมาอย่างดีนะคะ ในตลอดปี สองพันยี่สิบสาม เลย แล้วสิ่งต่างๆที่คุณได้ทำความอดทนความเพียรพยายามต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะส่งผลนะคะ ผลิดอกออกผลมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ามีความภาคภูมิใจในตัวเอง พอสมควรเลยค่ะ ที่คุณมีความ ดูแลตัวเอง มีวินัยในตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนคนที่เลือกกองที่สองนะคะ กองที่สองเนี่ย นะคะ รู้สึกว่าคุณเนี่ยอาจจะลองทำอะไรใหม่ๆ ค่อนข้างที่จะมาก ทำตาม ทำตามใจตัวเองค่อนข้างที่จะมากเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีหลายอย่างที่อาจจะผิดพลาดไปอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายคุณก็รู้สึกว่าก็ภูมิใจในตัวเองนะ แม้มันจะมีอะไรที่แบบผิดมากกว่าถูกเลยประมาณเนี้ยนะคะ เออ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่ามันก็สนุกนะ ฉันก็ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการเหมือนกัน แล้วมันก็เป็นอะไรที่น่าภูมิใจ แต่ก็รู้สึกว่ามันจะเสี่ยงๆไปนิดนึงเลยแบบนี้นะคะ ส่วนกองที่สามนะคะ ใครที่เลือกกองที่สามเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม อยากบอกว่า หลายๆอย่างเนี่ยคุณอยู่ใน คอมฟอร์ตโซน มากเกินไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าพยายามที่จะทำอะไรที่มันอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำอ่ะ เหมือนกับว่าคุณอะ มองอนาคตไว้นั่นแหละ แต่ตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณไม่กล้าที่จะลงมือทำ แล้วก็วุ่นวายอยู่กับความปัจจุบันนะคะ วุ่นวายอยู่กับสิ่งที่ ไม่ใช่อนาคตที่คุณวาดหวังไว้อะ เออ แล้วคุณก็รู้สึกว่าแบบ อืม ฉันยุ่งเกินกว่าที่จะทำนะ ฉันไม่สามารถทำได้ คือคุณมีข้อแก้ตัวให้กับคุณมากเกินไปนั่นแหละ แล้วคุณก็รู้สึกว่าปี สองพันยี่สิบสาม ของคุณอะมันวุ่นวายกับอะไรก็ไม่รู้ จนทำให้ชีวิตของคุณน่ะ อยู่ในจุดเดิมมากจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ได้กองนี้เนี่ย ปีนี้ยังไงก็ลองตั้งเป้าหมายใหม่ๆดูแล้วกันนะคะ แล้วก็ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแม่หมอ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคราวหน้านะคะว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ชีวิตอยากให้คุณทำอะไรหรือว่าวางโกหรือว่าเป้าหมายไว้เป็นอะไรกันนะคะ ครั้งนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ